สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง นักสู้ระดับตำนานจากบุรีรัมย์เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ ห้า ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท รับอาสาทดสอบความแกร่งของนิโค คารินโยกำปั้นเลือดเดือดจากสกอตแลนด์ที่ขอขยับรุ่นขึ้นมาสู้ในรุ่นเฟเธอร์เวทอีกครั้ง หลังเคยโชว์ฝีมือในรุ่นนี้อย่างดุเดือดมาแล้วในไฟต์เปิดตัว เปิดฉากยกแรก นิโคอาศัยความสด เดินเกมบุกด้วยความมุ่งมั่น ก่อนได้จังหวะสับศอกขวาเรียกแผลแตกจากสิทธิชัยได้ก่อน เข้าสู่ยก สอง นิโคยังแรงต่อเนื่อง ชิงกดหมัดเข้าลำตัว ส่งสิทธิชัยลงไปนับ แปด หลังจากนั้นไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดมือ ลุยตามล้วงลำตัวอีกหนึ่งหมัด ปิดเกมน็อกกำปั้นชาวไทยได้สำเร็จในยกที่ สอง พร้อมคว้าโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทบนเวทีวันไปได้สำเร็จ
ที่เวลาที่เหลือครับตัดซ้ายลำตัวอีกแล้วครับไม่น่าลุกละมาให้กับคนอื่นๆในรุ่นนี้ครับ
นี่นะฮะ